พุทธศาสนาและ มีชื่อเรียกว่าหมัวเฮอปัวเยปัวถี พระมหาประชาบดี โคตมีเถรีนะครับ พระอุบลวรรณาเถรี ซึ่งมี เอตทัคคะในทางเป็นผู้มีฤทธิ์มาก ภาษาจีนก็คือ เหลียนฮวาเซอร์ เหลียนฮวาในตามตัวนี่ก็แปลว่าดอกบัวเซอร์ก็แปลว่าสีก็คือแปลมาจากคำว่าอุบลวรรณา ในความหมายก็คือผู้มีผิวงามเหมือนกับดอกบัว พระราธะ มีชื่อว่าหลาถา พระราธะเถระก็มี เป็นเลิศในทางของการเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายแล้วก็เป็นผู้มี ปฏิภาณเป็นเลิศ พระเขมาเถรี ภาษาจีนก็เป็นขาม่า